ในโลกนี้มีพระเจ้าสูงสุด เหนือมนุษย์พิภพสวรรค์ เป็นสัพพัญญูรอบรู้สารพันสมควรเราท่านสรรเสริญในพระนามยกพระเกียรติบุตรวิญญาณนมัสการเป็นประจำความการุณพระคุณเลิศล้ำควรเราทำความกตัญญูกตเวที ชีวิตเราพระเจ้าสร้างให้ อยู่กันได้จนทุกวันนี้ ที่กินที่นอนผ้าผ่อนเรามีของใช้ชั้นดีล้วนพระเจ้าประทานพรสวรรค์สันติสุขทั่วทุกยุคตลอดกาลฤทธิ์อำนาจทรงตรัสบันดาลขอสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงเจริญ ความประสงค์ขององค์พระเจ้า ต้องการเรามิให้ห่างเหิน ติดสนิทพระคริสต์ผู้เจริญให้เราสรรเสริญด้วยนอบน้อมถ่อมใจบาปไม่ทำตามพระคริสต์ไม่ลงผิดเราสบายคุณความดีท่านมีมากมายข้าพระองค์ทั้งหลายขอน้อมกายนมัสการ พระคัมภีร์ชี้ลักษณะ พระวจนะพระเจ้ากล่าวขาน สามัคคีธรรมหนุนนามใจกันก้มลงอธิษฐานเราต้องการอะไรขอจะได้หาจะพบขอประสบจะเปิดให้ คำสัญญาบิดาสั่งไว้ข้าพระองค์รวมใจกันยกย่องสรรเสริญพระองค์